วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร รายงานสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ในกรุงเทพมหานคร เวลา เจ็ดนาฬิกาค่ะ ค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานครอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ระดับดีมาก สิบห้า เขต ระดับดี สามสิบสาม เขต และระดับปานกลาง สอง เขตค่ะ และสำหรับ สิบสอง อันดับของค่าฝุ่น PM สองจุดห้า เขตสูงสุดในกรุงเทพมหานคร มีดังนี้ค่ะ อันดับ หนึ่ง เขตหนองจอก ตรวจวัดได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร สอง เขตวังทองหลาง ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร สาม เขตลาดกระบัง ยี่สิบสี่จุดสอง ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร สี่ เขตบางพลัด ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร ห้า เขตธนบุรี ยี่สิบสามจุดสี่ ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร หก เขตบางนา ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร เจ็ด เขตคลองสามวา ยี่สิบสองจุดหก ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร แปด เขตจตุจักร ยี่สิบสอง ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร เก้า เขตสาทร ยี่สิบเอ็ดจุดหก ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร สิบ เขตราชบูรณะ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร สิบเอ็ด เขตบึงกุ่ม ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร และ สิบสอง เขตบางรัก ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ภาพรวมทั่วกรุงเทพมหานคร คุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดี และฝุ่นละอองมีแนวโน้มลดลงด้วยค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN